คาม ศิลปินผู้ไทยผมกะลุยนอมาแล้วไปลำใส่ผู้สาวเซลติดเป็นปุ่ม โอ้ โอ้ยเป็นงูน
แล้วมาบัดนี้แม่มนท่าสิไขขอลูกเอา
คือพ่อเอาเลยแหละเนาะ
มีบักงอเจ้าก็ต้องเป็นรจนา
คิดพ่อว่าเอารถติ
อีหลาละบทเป็นรจนานี่แม่มนท่า อันนี้บักเงาะ ต้องเลือกเมื่อนี้เมื่อสุดท้ายเหลือแต่เจ้าผู้เดียว เอื้อยทั้งเจ็ดคนออกไปแล้ว
เอานั่งก็เอาเอาก็เอาไป สะพายหมายาแมวรถบ่ได้บ่
มันคือต่ำกลางกันค่ะ
เพราะว่า เอาแล้วได้บัตรได้บัตรนายกวิรพงษ์มาแล้วได้บัตรพญาคู่น้อยแฟมิลี่พร้อมทีมงานเบิ่งเด้อจะเป็นคุ้มค่าคักอันมาทางเราเขาจะเป็น
รจา
จ้า
คุ้มค่าคักจะว่าขนาดไหนไม่เจ้า
ฟังแก
โอ้ยเนาะ
นี่จะว่าหลายเรื่องหลายแล้ว
ฟังลูกแน่
ไอ้งอ
จ้านั่นรจนาก็มาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คอยได้เงินแล้วอุ้ย
นับกันนะนับกันนะ หารกันเด้อเออเอา
เอามานี่
ว้า
อยากได้ก็เอาโลดบัดนี้เอา
อยากได้ก็เอารอดบัดนี้บักงอมึงอยากได้บ่
รจนาจ๋า
จ้า
มื่อนี้ไอ้เงาะบาสิไปหาปูหาปลา
ว่า
หาเนี่ยอยู่ได้กินฮะ
เงาะเงาะเงาะมึงสิเลือกเอาทางไหนรถจะหน้าสองคนนี่ โอ้โหโหบักเงาะคือท่านี่วะ
เขาอยากบอกอยู่
อันขึ้นคักๆได้งอเด้อเลือกดีๆเด้อ่
สู ของไงบ่ได้ดอก <laughs> อะตบมือเด็กค่ะ
ปาดท้อรถจะหน้าผู้นั้นบางงอมันเลือกไอ้นั่งรถจะหน้าลูกสาวหลายอีหลีตัวนี้อ่ะรถสอส่งเสริมนี่บ่เอาเลยมันของหน่อย สอยสอยพี่น้องทั้งลองคำฟังสอยบัดเนี่ยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยล่ะพี่น้องฟังสอยของใหญ่นี่มันมีค่าหลายหลายอีรถจานหน้ามันของใหญ่โจโกบักงอกกะโปดบักรถจานหน้าบ่เอาสอส่งเสริมว่าบักของมันน้อย
ผู้ใดน้อยผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของน้อยถอยไป
ฮะ พระเอกด้วยเอาเป็นจังได
รำต่อให้มันจบ
ล่ำบ่จบคือเศร้าเดี๋ยวนี้ล่ำให้มันจบซะก่อน
เอาเขาจะว่าให้รำพูละ4 นาที
เอาจานรวมเลยบ่ไปดิ
เอาบ่
4 วิ
ซีวิบ่
แม่น
เอาไปดิ
มุข่อยล่ำไปนี่
มันจะเกลือง
บ่
ห่วย
เนาะไปดิเนาะ
เพชรพลทองบ่ทันล่ำนะโม
แมน
ว่าไหม
บาดนี้ขวัญใจเพชรพลทองอีสานภูไทยฟังอีสานภูไทยแล้วมีอีกเด็ด17คณะในสมาคมเพียกับพระเอกหน่อยคือกันเอาให้อีสานภูไทยลำสะก่อน
อันนี้ไอ้นี่
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เจละในให้ใส่เหลื่อมเทียมจันทร์วันเพ็ญสอง น้ำมากราบขึ้นสนองประคองดึงซอยไว้อย่าไล่ลาง ห่างกะเทิน ตัวกง เอาพระเอกล่ำต่อบัดนี้
แล้วมาบัดนี
เอารับสองคนนอกก็ได้
้ รับสองคนเนาะ ตกมาในปีนี้บอกคือปีแต่ก่อนเก่า บอว่าหนุ่มว่าเฒ่าไว้คำเว้าบ่ย้อนกันเฮ้ย สมัยโลกจ้อจันประสันแข่งแสงเสงคนบ่เก่งใจกันบ่หวันกลัวกฎหมาย บาน
ขวัญใจเพชรพลทองก็ปากน้ำกาวเอิญมาตามหอมบ่แวนีสามัคคีพลังรวมได้ห่วมกันจนมี ปาย ล้วมดาวใจแสงเคยกล้ามาร่วมทิมสัญญาเก่า พอคำผิวกะบ่เบา มาโนในใจมากแท้บ่แวเลียวได้แต่งวง
สี่ทุ่มก่อนคณะอีหยังนี่ว่า
อย่างมาขี่ที่แต่พูดที่ล่ำกับอะไรล่ำ
นะครับฝากกับพี่น้ำนองไรเดอร์คณะขวัญใจเพชรสยามครับอันนี้น้องเทตตีพระเอกนะครับขวัญใจเพชรสยามได้ฝากกับพี่น้ำนองไว้กันแล้วกัน แล้วมาเถื่อนี่ละศรัทธา
เชื่อใดล่ะ
ลาฝากกดก่อนสำนวนหาว เสียงยาวยาวบะทองทิน นุ่มกสินเด้อเสียงเตือนแฟนแฟน โห อังสนาม
ห้องห้องห้อง
เอาแล้วนะเอาไอ้งอต่อ
ป้า มาแล้วแม่สอส่งเสริมน้ำคนหูผู้เคยอยู่เคยได้ผ่านศิลปะภาคอีสานสืบตำนานตั้งแต่กี้บ่มีมือว่าสิเศร้า
ยุคนี้มันเป็นยุควัยรุ่น ต้องต่อยอดแมนเขาเป็นพ่อคู่แม่คู่
หยุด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 
แมน